สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมที่น่ารักนะคะ วันนี้แม่พาชม พ่อเป็ดสีเทานะคะ พ่อพันธุ์ สำหรับท่านไหนที่สนใจพ่อพันธุ์สีเทานะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลย ไปละ เดี๋ยวเอาข้าวให้เขากินนะคะ เขาจะได้ เข้ามาใกล้ๆเราเนาะ เพราะว่าหนุ่มเยอะไงหนุ่มเป็ดเยอะค่ะ เขาก็เลยหลีกเลี่ยงการปะทะนะคะ เขาก็เลยต้องอยู่ห่างๆ แบบระแวดระวังภัยตัวเองอะเนาะ ตัวนี้ก็เป็นสีเทานะคะ ตัวนี้ แต่จะเข้มๆนะคะ จะออกไปทาง คือเทามากหน่อยอะเนาะ เทาเข้มอะพูดไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้จะเทา ปนขาวเยอะหน่อยนะคะ เทาซีดๆเนาะ ส่วนตัวนี้เทาเข้มนะคะ ส่วนตัวนั้นจะเทาจางเนาะ เทาจางแล้วกัน เนี่ย เทาจางกับเทาเข้มเนาะ นี่ นี่เทาเข้มอันนี้นะคะ เทาเข้ม ส่วนนี้เทาจาง ออกมีขาวเยอะหน่อย นะคะ จะออกมีขาวเยอะหน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่ พ่อพันธุ์นะคะ พ่อพันธุ์นี่ต้องเตรียมแม่พันธุ์ให้เขานี่ ถ้าจะให้พอดีพอดีก็แม่พันธุ์สัก10ตัวนะคะทุกคน1 ต่อ 10นะคะ ตัวผู้1ตัวเมีย10นะคะ เป็ดนี่เขาจะเป็ดตัวเมียนี่เขาจะไข่เยอะนะคะ ตัวเมียบางตัวก็ได้ถึง20 21 23ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ลูกเป็ดเป็นร้อยใช่ไหม ภายในครอบ เขาเรียกอะไรครอบเดียวกันเนาะ คืออยากได้รุ่นเดียวกันนะ ก็ต้องให้มีตัวเมีย10ตัวนะ มันจะได้ลูกเป็ดเป็นร้อยนะ ภายในคราวเดียวอะนะคราวเดียวกันเนาะ เนี่ยค่ะตัวผู้1ตัวต่อตัวเมีย10ตัวนะพอดี แต่ว่าก็มีสถิตินะคะแถวบ้านแม่แอลนี่นะ ตัวผู้1ตัว ตัวเมีย50ตัวก็มีนะคะ แต่ว่า อันนี้เป็นคำล่ำลือมาเนาะคำพูดคำเล่าขานกันมา นี่นะคะเนี่ยค่ะ หนุ่มตัวนี้ก็ได้1 ปีแล้วนะคะไม่ใช่ไม่น่าจะเกินปีนะคะปีเท่าไหร่ ปีเกือบกี่เดือนนี่แม่แอลก็น่าจะปีกว่าๆนะคะทุกคน นะ เกือบปีกว่าๆนั่นแหละค่ะ หน้าแดงๆฉ่ำๆเนี่ยคือ พร้อมมากๆเลยนะคะทุกคน เห็นหน้าแดงๆเนี่ยถ้าปล่อยใส่ตัวเมียนะก็คงจะวิ่งไล่กัน สนุกสนานนะคะ นะเนี่ยเห็นไหม แดงหน้าแดงกันหมดแล้วเพราะว่าเขาเป็นหนุ่มเต็มที่กันหมดทุกตัวแล้วนะคะ แม้จะมีหนุ่มเป็ดเยอะมากเลยนะคะ คือรุ่นมันเป็นรุ่นนะทุกคนบางทีก็มีเป็ดตัวเมีย พอดีกับเป็ดตัวผู้เนาะแต่ว่ารุ่นนี้มันจะเป็น เป็ดตัวผู้เยอะกว่าตัวเมีย มันก็เลยเกิดอาการที่ว่า ตัวผู้ไปก่อกวนตัวเมียที่ กำลังฟักไข่นะคะนั่นคือปัญหานะคะ ใครอยากมาแบ่งเอาไปเลี้ยงนะคะก็ติดต่อมาได้นะคะ 0620059083 นะคะ ใครจะมารับเองก็ดีนะคะมารับเองก็จะไม่ต้องมีค่าขนส่งเนาะ แต่ถ้า ให้ขนส่งให้ส่งก็ได้นะคะเราใช้บริการจาก บริษัทข้างนอกนะคะ ซึ่งเขาวิ่งตลอดเนาะเราก็ใช้บริการของเขา เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งไงเราก็นี่อันนี้ตัวเมียนะคะ ให้ชมตัวเมียสีเทาไปด้วยเลยเนี่ยนะคะ สีเทานี่ยังไม่ไข่นะคะแต่ว่าพร้อมเหมือนกันนะคะ พร้อมมากที่จะไข่แล้วหน้าแดงๆเดี๋ยวแม่แอลต้องตามดูอีกก่อนนะคะว่าเขาไข่หรือยังนะเพราะว่าหน้าแดงฉ่ำขนาดนั้นเนาะ อาจจะไข่แล้วก็ได้เนาะเดี๋ยวแม่แอลขอเช็คอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ เนี่ยเห็นไหมนี่เทาเข้มนะคะนี่เทาเข้มค่ะนี่ เห็นไหมทุกคนนี่เทาซีด เนาะเทาซีดเทาจางแล้วกัน เทาจางกับเทาเข้มเห็นไหมคะ นี่สำหรับตัวเมียนะคะตัวเมียจะทรงเล็กกว่านะทุกคนสังเกตง่ายๆเห็นไหมคะ ตัวผู้จะโครงใหญ่นะคะหน้าแดง มีหงอนเนี่ยค่ะ นี่ตัวผู้สีเทา มายืนพร้อมกันโอ้โหเห็นไหมคะเห็นขนาดไซส์ไหมคะ ขนาดจะต่างกันมากนะคะ นี่มาใกล้ๆแล้ว เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ให้ดูกันใกล้ๆเลย ในหนุ่มหล่อของเรา เห็นไหมปีกแมงทับทุกคนเห็นไหมคะอันนี้เดี๋ยวให้ดูเลยเขาอยู่ด้วยกันในกลุ่มเดียวกัน เห็นไหมคะปีกแมงทับ ประกายมากๆเลยค่ะทุกคนวันนี้มีแดดด้วย ยิ่งอยู่กลางแดดนะ โอเคมันจะยาวไปแล้ว ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ ทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ มีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้ได้ชมกันเนาะอัปเดตกันไปขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ